หรือจะรีเทิร์น อั้มพัชราภาและไฮโซโพกคุยกันมุ้งมิ้งกลางตลาด
ใจมันก็น่ารักกว่าใคร ใจผมไม่รู้ใคร
มีข่าวลือออกมาพักใหญ่ทีเดียวค่ะว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะลุ้นรีเทิร์นหรือไม่สำหรับนางเอกสาวอั้มพัชราภาและอดีตคนรักอย่างไฮโซโพกประธานวงที่หลังจากปิดฉากรัก 5 ปีไปเมื่อช่วงธันวาคม ปี 2565 ก็ทำเอาหลายคนนั้นเสียดายอย่างมากเพราะตอนนั้นสาวอั้มและไฮโซโพกก็ถือได้ว่าเป็นคู่รักที่หลายคนจับตามองว่าจะมีข่าวดีมากที่สุดเพราะว่าหวานกันแบบไม่มีพักแต่พอมีข่าวเลิกราออกมาก็ทำเอาหลายคนนั้นช็อกอย่างมากทีเดียว
สาเหตุที่เลิกกันน่ะเหรอคะเรื่องเดิมเหมือนเมื่อ3 ปีที่แล้วเรื่องที่นิสัยที่เราไม่เหมือนกันจริงๆพยายามปรับแล้วปรับไม่ได้แล้วก็
หลังจากยุติความสัมพันธ์แบบคนรักไปสาวอั้มเองก็เผยว่าไม่ได้ติดต่อหรือเจอกันเลยจนกระทั่งงานแต่งงานของเพื่อนสาวร่วมแก๊งอย่างเมพิชชนาธสาวอั้มและไฮโซโพกก็ได้ไปร่วมงานในฐานะเพื่อน